สวัสดีจ้าเพื่อนๆ หลังจากสองวันจะบ่ได้มาดูสวนหลังบ้านจ้ะ เราให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนแล้วเซกน้ำน้ำส้มขนไม้ไว้ให้เขาจ้ะ พอเรามาดูวันนี้โอ้โหแตกใบงามจังเพื่อนๆ มาดูกันเด้อ จ้ะ แตกใบอ่อนเขียวเลยจ้า แค่ตรงนี้มันจะดูแลยากจากน้อยนึงจ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะบ่เย็นบ่เย็นเหมือนกับเขาคอไปรษณีย์หรือไงก็ไม่รู้เนาะ นี่ก็เก็บสองเดือนแล้วเนาะเพื่อนๆที่เราปลูกไว้เนาะ ใบเขียวสดงามจ้ะเพื่อนๆสมกับที่เราตั้งใจดูแลจ้า แล้วเราก็คุมเฟืองพร้อม ถ้ามันได้จากน้อยนี่ดินเราจะจะยังชุ่มอยู่จ้ะเพื่อนๆเด้อ ดูแลยิ่งกว่าลูกอีกจ้า ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ ส่วนหลังบ้านสตรอเบอรี่ของเราเด้อ เดี๋ยววันนี้จะยอดปุ๋ยเม็ดอีกจ้ะ อากาศดีจัง ไปแล้วเด้อ